สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดสตูลสันตยารามนะครับ วันนี้เราจะมาที่ป้าเจครับ ป้าเจนี่มีชีวิตที่น่าเอ็นดูมากนะครับอ่าอยู่กับลุงเซรีนะครับแฟนของแกก็ไม่ค่อยสบายนะครับวันนี้ผมจะเอาข้าวสารกับ อ่ากับเงินทองเล็กน้อยไหมกับป้าเจได้พอ ช่วยบรรเทาให้กับป้าเจสักนิดนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณวณิชาจันทาสะนะครับอ่าหรือว่าพี่ติงนะครับที่มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับ ป้าเจนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ป้าเจนะครับก็แฟนของป้าเจก็คือลุงเซรีนะครับตอนนี้ไม่สบายอยู่ที่บ้านนะครับ เอาป้าเจผมไปก่อนนะป้าเจนะบ๊ายบายป้าเจ